อันนี้ว่ากันถึงโลกธรรมข้อหนึ่งคือในลาภ เป็นอันว่าพระอรหันต์ก็ดีพระพุทธเจ้าก็ดี ไม่ทรงติดอยู่ในลาภ นี่เขาเรียกว่าเป็นป้ายหน้าร้าน เอาแค่นี้นะป้ายหน้าร้านนะ เป็นนั้นว่าถ้าเราจะไหว้พระสงฆ์แล้วเราจะบูชาพระสงฆ์ถือว่าองค์ไหนเป็นพระสงฆ์ แต่ในที่นี้เขาบอกให้ระลึกถึงคุณของพระอริยสงฆ์เท่านั้นนะ พระสงฆ์ทรงเดชที่เรียกว่าสมมติสงฆ์เนี่ยแต่ขืนไหว้คุณก็ซวยไปด้วยไอ้คำว่าไหว้ไหว้ติดเรียกว่าตามระเบียบเขาบวชก่อนเราไหว้นั่นไม่สำคัญ แล้วการตามนึกถึงที่เรียกว่ายอมรับนับถือเนี่ย ถ้าเราไปยอมรับนับถือแต่เพียงสมมติสงฆ์นะคุณก็เอาดีอะไรไม่ได้ นี่ฉะนั้นเวลาที่จะนึกถึงคุณของพระสงฆ์พระพุทธเจ้าให้นึกถึงพระอริยสงฆ์ไม่ใช่พระสงฆ์กินข้าวเปลืองข้าว อย่าหาว่าคนแก่คนเฒ่าบวชมาแล้วตาขาวเป็นน้ำข้าวหัวโล้นหัวล้านหรือว่าหัวงอกขาวโพลง จะถือว่าพระองค์นี้เป็นสรณะควรไหว้อันนี้ใช้ไม่ได้ ผมอยากจะแนะนำคุณว่าแม้แต่เด็กหรือว่าเณรตัวเล็กๆอายุตั้งแต่เจ็ดขวบขึ้นไป ถ้าว่าท่านผู้นั้นเป็นพระอริยเจ้าเนี่ยคุณไหว้ได้เต็มที่ อย่างนี้นะถึงจะถูก ไม่ใช่มาไหว้ยี่ห้อกันองค์นี้เป็นเจ้าคณะจังหวัดองค์นี้เป็นเจ้าคณะอำเภอคนนี้เป็นเจ้าคณะตำบล คนนี้เจ้าเป็นเจ้าคณะตรวจการภาคคนนี้เป็นพระครูเจ้าคุณเป็นสมเด็จพระสมเด็จพระสังฆราช ถ้าเราไหว้ด้วยมัญญาติก็ไหว้ได้ แต่ว่าถ้ายอมรับนับถือว่าเขาเป็นคนดีเนี่ยผมไม่เห็นด้วยเพราะว่าตามพระบาลีไม่ต้องการแบบนั้น ต้องการแบบเดียวให้ไหว้พระอริยสงฆ์ ถ้าเรานึกถึงพระโสดาบันเราก็เป็นพระโสดาด้วย อนุสตินี้ก็แปลว่านึกตามนึกถึง ถ้าเราตามนึกถึงพระสกิทาคามีอนาคามีหรือพระอรหันต์เราก็เป็นกับท่านด้วย เป็นหน่อยๆมันก็ยังดีดีก็ไม่ได้เป็นเลย ท่านเป็นพระอรหันต์ครบสิบนิ้วเราเป็นอรหันต์มันครึ่งนิ้วก็ยังใช้ได้ก็ยังเป็นนะ มันเป็นกันตรงไหนล่ะวันนี้ผมจะพูดยันอรหัตผลเลย เป็นกันตรงนี้ที่หนึ่งท่านไม่เมาในกาย ท่านยอมรับนับถือกฎของธรรมดา ว่าร่างกายของเรานี้ที่เรียกว่าขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อันดับแรกพระพุทธเจ้าพิจารณาขันธ์ห้าเราก็รวมขันธ์ห้าเข้ามาเป็นตัวของเราเสีย เมื่อตัวของเราทั้งตัวเนี่ยก็คือขันธ์ห้า ไม่ต้องไปนั่งแยกไปแต่คุณแยกคุณก็จับไม่ถูก รูปรู้แล้วมองเห็น เวทนาไปคลำมันตรงไหน เดี๋ยวคลำหาตัวเวทนาไม่ได้ใช่ไหม นี่เวทนาแปลว่าความเสวยอารมณ์มันจะอยู่สัญญาความจำสังขารอารมณ์ที่มาปรุงแต่งใจในด้านความดีและความชั่ว วิญญาณความรู้สึกดีไม่ดีคิดว่าวิญญาณเป็นจิตเป็นจิตไป มั่วตัวก็ไปส่งวิญญาณสมัยนี้เขาเรียกประสาทนั่นถูกแล้ว นี่ของทั้งห้าอย่างนี้มันอยู่ตรงไหน มันก็รวมเข้ามาอยู่ในกายเรานั่นเอง นี่เวลาที่เราจะพิจารณาให้ง่ายก็จับกายตัวเดียว นี่เอาใจตั้งลงไปให้ตรงถ้ารูปมันพังที่อย่างเดียวอีกสี่อย่างมันเหลือไม่ได้เพราะเป็นนามธรรม ถ้าทำลายกำลังจุดใหญ่ของข้าศึกได้แล้วทำลายกองบัญชาการอสูรใหญ่ได้ไอ้ส่วนย่อยมันก็พังไปด้วยข้อนี้มีประมาณชั้นใด เราจะทำลายขันธ์ห้าก็ทำลายที่รูปเนี่ยพอ ถ้ารูปมันพังเมื่อไรอีกสี่อย่างสามอีกสี่อย่างมันก็พังมานั้น นี่เวลาที่เราจะทำลายรูปมาทำยังไงแล้วก็นั่งนึกใช้ปัญญาหาความเป็นจริง นั่งดูคิดดูหาความเป็นจริงว่าเราเกิดมาที่แรกตัวเราเล็กหรือว่าตัวเราใหญ่ ต่อมาเมื่อใหญ่เต็มที่ถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาว ถ้าต่อมามันทรุดโทรมได้ไหม และในที่สุดมันตายได้ไหมดูคนที่เขาตายดูคนที่เขาแก่ดูคนที่เขาป่วยเขาเกิดแบบเรา นี่หาต่อไปที่ว่าร่างกายของเราที่ถือว่ามันดีที่สุดเรารักที่สุดเราเราทนุถนอมที่สุดก็คือร่างกายของเรา ไอ้สิ่งที่เรารักทนุถนอมที่สุดมันสะอาดและมันสกปรก นี่เวลาเจริญวิปัสสนาเขาต้องใช้สมถะคุม ถ้าไม่ใช้สมถะคุมก็ไหลลงนรกไป เพราะว่าถ้าไม่มีสมถะคุมแล้วมันไปไม่ได้ เห็นว่าร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานี่มันเกิดได้มันก็แก่มันป่วยไข้มันสบายแล้วมันก็ตายไอ้ตัวตายเป็นสมถะ อันนี้พิจารณาไปมันสลายตัวได้เมื่อพิจารณามันตาย ถ้ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่เที่ยงเป็นทุกข์อนัตตาคือสลายตัวเป็นวิปัสสนาญาณ ถ้าพิจารณาเออร่างกายเกิดแล้วก็ตายตายแน่นี่เป็นสมถะต้องคิด มันตัวคล้ายกัน แล้วก็คิดว่าในเมื่อรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือร่างกายเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ เมื่อมีลมปราณอยู่เพียงใดมีแต่ความทุกข์เดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หิวเดี๋ยวก็หายอยาก เดี๋ยวก็อยากมีผัวเดี๋ยวก็อยากมีเมียอยากมีลูกก็อยากมีหลาน อยากได้เงินเท่านี้อยากได้ทรัพย์เท่าโน้นหาความพอไม่ได้ จนกระทั่งแก่จะตายให้ใจไม่เคยไหวอยู่แล้วยังไม่นึกว่าจะตาย ยังอยากโน่นอยากนี่นี่สภาพของการเกิดมาภายใต้อำนาจของกิเลสตัณหานี่มันไม่ดี เห็นว่ามันไม่เป็นเรื่องหาตามความเป็นจริงว่าร่างกายเราต้องตายมันต้องพัง เมื่อเราอยู่มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ความจริงมันเป็นทุกข์ แล้วก็ในเมื่อมันเป็นทุกข์แล้วมันสะอาดแล้วมันสกปรก แล้วก็ดูหาความจริง ถ้าหาจริงๆมีปัญญาจริงๆมันไม่ต้องใช้อะไรมากมันของเห็นเห็นอยู่ เราก็รู้ว่ามันสกปรก แต่นี่ในเมื่อร่างกายของเราสกปรกร่างกายของเราไม่ดีแล้วร่างกายเทวดาที่ไหนมันจะดี ไอ้คนที่เกิดมาในโลกนี้กายของใครมันมีเศษกว่าใคร มีไหมไม่มี ถ้าเราสกปรกแค่คนเดียวชาวบ้านชาวเมืองสกปรกหมด ไอ้คนไหนที่มันจะสะอาดบอกมันเถอะเวลามันขี้มาเอาให้มันกินขี้ของมันเข้าไป สะอาดแล้วต้องกินได้ เห็นไหม มันก็ไม่กล้ากินจะว่าแต่ขี้น้ำลายของมันเองเพราะบ้วนจากปากของก็แตะไม่ได้ไม่จะอวดตัวว่าผู้พิเศษได้ยังไง นี่หาความไม่ดีของร่างกายให้ปรากฏแล้วมันก็ประกอบไปด้วยทุกข์ วางร่างกายเสียได้ที่เรียกว่าเตสังวูปสโมสุโข เป็นอันว่าเห็นว่าร่างกายเป็นโทษอันเห็นว่าร่างกายเป็นทุกข์นี่พระอรหันต์ทั้งหลายพิจารณาร่างกายแบบนี้ ทีนี้ตอนที่ท่านพระพิจารณาว่าร่างกายเป็นโทษร่างกายเป็นทุกข์เราไม่สามารถจะบังคับร่างกายได้ร่างกายตกอยู่ในอำนาจของกฎธรรมดา ไม่ยอมฟังใครไม่ยอมเชื่อถือใครใครจะทัดทานแบบไหนร่างกายมันจะแก่มันก็ต้องแก่ ไปจ้างให้มันไม่แก่ราคาเท่าไหร่มันก็ไม่ยอม ร่างกายเวลามันจะป่วยไอ้ป่วยเนี่ยเป็นอำนาจกฎของกรรมคือปาณาติบาต จะไปบังคับแบบไหนป้องกันแบบไหนมันก็ไม่เลิกป่วย มันเลิกไม่ได้ห้ามมันไม่ได้ อย่าไปอวดดีมันเลยหมอตายมานับไม่ถ้วนเนี่ย ไอ้หมอนี่นะคุยดีนักว่าฉันรักษาโรคเก่งแต่ตัวหมอเองก็ดันตายซะได้ นี่มันเป็นกฎของกรรมเราบังคับไม่ได้ ในเมื่อถ้าเราจะเกิดต่อไปอีกมันก็เป็นแบบนี้ มันเข้าทำนองว่าอีบ้านหลังเนี่ยเรามานั่งอยู่มันมีทั้งหนาวจัดมีทั้งร้อนจัดมีมดก็มากยุงก็มาก แล้วมีขี้เป็ดขี้ไก่ขี้งัวขี้ควายขี้คนเหม็นคลุ้งทนไม่ไหว ถ้าเราออกไปจากบ้านนี้แล้วเราจะกลับเข้ามาใหม่เราก็ซวยเต็มที ไม่เป็นเรื่องเพราะนั้นว่าโง่เต็มที ก็เป็นอนุว่าแต่เห็นว่าบ้านหลังนี้มันไม่ดีแบบนั้นเราก็ไม่อยากกลับ นี่ใจของพระอรหันต์ท่านเป็นยังไง ในเมื่อเห็นว่าร่างกายมันเป็นทุกข์ท่านถือว่าธรรมดาของมัน ทนอยู่กับมันชั่วคราวมันพังเมื่อไรเราก็ไปเมื่อนั้นสบายมีความสุขเมื่อนั้น มันป่วยไข้ไม่สบายมันหิวมันก็หายก็ถือว่าเออเรื่องธรรมดาของมันการห้ามมันต้องการแบบนั้นนี่ เราอาศัยมันเป็นเรือเป็นรถแบบรถยนต์ที่เรานั่ง ถ้าไม่มีน้ำมันเครื่องไม่มีน้ำมันเผาอุปกรณ์ต่างๆมันไม่ครบถ้วนมันก็ไปไม่ได้ วันนี้เราจะถือว่ารถนี่เป็นเราเป็นของเราก็ไม่ได้ถ้ารถเป็นตัวเราแล้วเราเป็นตัวรถก็เสร็จ นี่ไม่ใช่รถไม่ใช่เรา แต่ว่าเราอาศัยมันเป็นพาหนะเคลื่อนไปเวลามันต้องการน้ำมันก็หาน้ำมันให้มัน แต่เราไม่เคยคิดเลยว่ารถนี่เป็นเรา นี่ร่างกายก็เหมือนเรานี่มันไม่ใช่เรา มันก็มีสภาพเหมือนรถเป็นที่เฉพาะอะไรเราอาศัยชั่วคราวผมเคยพูดแล้วว่าเราคืออธิสมานกาย เป็นกายที่เข้ามาสิงอยู่ในกายเนื้ออาศัยกายเนื้อเป็นเรือนร่างอาศัยชั่วคราว แต่กายนี้เนื้อมันพังเมื่อไรเราก็ไปเมื่อนั้นแต่ว่าถ้าเราไม่หมดกิเลสยังยึดถือว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราอยู่ด้วยอำนาจของอุปาทาน เราก็ต้องเกิดใหม่ ในแดนที่เต็มไปด้วยความทุกข์ มีเกิดเป็นคนเป็นมนุษย์ก็ทุกข์เกิดในนรกก็ทุกข์เป็นเปรตก็ทุกข์อสุรกายก็ทุกข์เป็นสัตว์เดรัจฉานก็ทุกข์ เป็นเทวดาหรือพรหมไปพักทุกข์อยู่ชั่วขณะหนึ่งหมดบุญวาสนาบารมีโดดลงมาใหม่มาทุกข์ใหม่ นี่เป็นอันว่าเราไม่ปลอดภัย เราไม่เอาแล้วเลิกไอ้ของนั้นหลายเหล่านี้ไม่ดีเราเลิก เราไม่คบร่างกายแค่อย่างเดียวอย่างอื่นมันตัดขาดไปหมด เห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราก็ชื่อว่าเราไม่สงสัยในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าด้วย ชื่อว่าสังโยคสองตัวตัดพร้อมกัน คือสกายทิฏฐิและวิจิกิจฉาวิจิกิจฉาความมาสงสัย คนที่บอกว่าไม่สงสัยในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ายังโมบโลภโมโทสันอยู่ชื่อว่าสงสัย ตัวเองยังมีความโลภความโกรธความหลงนี่ไม่สงสัยแน่ไม่เชื่อเลย ไม่ใช่สงสัยนะไม่เชื่อเลย พระพุทธเจ้าบอกโลภไม่ดีรักไม่ดี โกรธไม่ดีหลงไม่ดี ก็ฉันจะรักของฉันนี่ก็จะว่าไง ฉันอยากได้ของฉันนี่ฉันอยากจะโกรธอยากจะฆ่าคนโน้นอยากจะตีคนนี้อยากจะอิจฉาคนนั้น แล้วก็ปากบอกว่าไม่สงสัยในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแต่ว่าเนื้อแท้ของหัวใจไม่เคยเชื่ออะไรเลย สำหรับพระสงฆ์จริงๆที่เราควรจะบูชาจะตามนึกถึงก็ต้องเป็นพระที่ไม่สงสัยในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า คือเพราะท่านเองท่านแน่ใจว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ของท่านแน่เวลาท่านตายแล้วท่านแบกไปสวรรค์ไปนรกไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านมุ่งไปนิพพาน พระอรหันต์ทุกท่านที่ไปนิพพานไม่มีใครแบกร่างกายไปเลย ท่านโยนทิ้งหมดไม่ใช่ของท่านแล้วท่านไม่มีอะไรไว้ด้วย ไอ้ความรักความอะไรในร่างกายนิดหนึ่งไม่มีในอารมณ์ของพระอรหันต์ แต่ขณะที่ทรงกายอยู่ที่จิตสบายได้ก็ถือว่ามันเรื่องธรรมดาอะไรเกิดมาก็ธรรมดาของมันเดี๋ยวเราก็ไป เป็นอันว่านี่เราตัดสกายทิฏฐิได้ตัวหนึ่งและก็วิจิกิจฉาความสงสัยในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าในตัวหนึ่ง ต่อมาเราเมื่อเราทราบว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราในไม่ช้าเราต้องไปจากมัน ในเมื่อมันพังพังมาอายุเท่าไรก็ช่างมันคิดว่ามันจะต้องพังอยู่ทุกเวลา ทำยังไงถ้าไปจากมันแล้วถ้าพลาดท่าเราก็ลงนรกสิ นี่เราก็เกรงจะลงนรกเราจะทำไงขั้นแรกตั้งท่าตั้งกำแพงกันนรกไปก่อนนี่เราเชื่อพระพุทธเจ้าแล้วนี่ ว่าร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราแล้วถ้าเราไปจากมันถ้าเราไม่ดีเราก็ไปอบายภูมิ อันดับแรกเราก็ตั้งท่ากันอบายภูมิด้วยการรักษาศีลห้าให้ครบถ้วนนี่สำหรับฆราวาสนะ ถ้าพระหรือเณรรักษาเฉพาะศีลห้าแล้วคุณอเวจีเป็นที่ไปแน่ นี่ถ้าเราทรงศีลบริสุทธิ์แล้วก็นอนตีพุงสบาย เรื่องนรกนายไม่มีทางเกิดในนรกก็ดีเป็นเปรตก็ดีเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ดีเป็นอสุรกายก็ตาม สี่อย่างนี้ไม่มีสำหรับท่านที่มีศีลบริสุทธิ์ นี่เป็นอันว่าเราตัดสังโยชน์ในสามอย่างเป็นพระโสดาบันกับสกิทาคามี ไม่ยากเลย พระโสดาบันนี่ ท่านก็เรียกว่าชาวบ้านชั้นดีนั่นเอง ยังมีความอยากรวย ทำให้เกิดรวยได้ค้าขายทำนารวยได้แต่ไม่โกงเขาไม่เป็นโทษทางศีล ยังมีความรักยังมีผัวมีเมียแต่ไม่ละเมิดศีล ยังมีความโกรธแต่ไม่ฆ่าใครไม่ทำร้ายใคร ยังมีความหลงยังยึดถือของทรัพย์สินทั้งหลายแต่ว่าถ้าตายแล้วรู้สึกว่าเรื่องธรรมดา เป็นธรรมดา ก็ยังมีความหลงอยู่แต่ว่ามีศีลคุ้มครองไม่ไปอบายภูมิ นี่เป็นพระสกิทาคามีก็เหมือนกันเลื่อนไปอีกนิด ก็มีอารมณ์จิตเสมอกันมีความโลภเบาบางมีความโกรธเบาบางลงมีความหลงเบาบางโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระโสดาบันนี่ยังแต่งงานมีผัวมีเมียมีลูกมีเต้าธรรมดาของชาวบ้านนั่นเองแต่ว่าพระเราเป็นพระโสดาบันจะย่องสึกไปมีเมียไม่ได้นะถ้าก่อนสึกถ้าสึกได้ แล้วพอพระโสดาบันมีเมียได้เพราะได้พระโสดาบันหาเมียเลยลงอเวจีแล้ว นี่ใช้ไม่ได้นะแต่พระสงฆ์นี่โดยมากถ้าเป็นพระโสดาบันแล้วไม่มีใครสึก นี่ถ้าชาวบ้านเป็นพระโสดาบันก็ยังครองเรือนตามปกติแต่ไม่ละเมิดในศีลห้า อันนี้เราก็มาพิจารณาร่างกายเรื่อยๆไปความเบื่อหน่ายเห็นว่าร่างกายสกปรกด้วยอำนาจสกายทิฏฐิ กายคตานุสติ หรือว่าพิจารณาเทียบกับอสุภกรรมฐาน เทียบกับความเป็นจริงของร่างกายว่าร่างกายเต็มไปด้วยความสกปรกแล้วก็ไม่มีการทรงตัว นี่เห็นว่าร่างกายมันไม่ทรงตัวด้วยแล้วความสกปรกมีด้วยคือเทียบกับคนตายมันเน่าขึ้นมามันเละขึ้นมา เมื่อดูอาการสามสิบสองภายในมันเต็มไปด้วยความสกปรก ของที่อยู่ข้างในไหลมานอกจากอุจจาระปัสสาวะเป็นต้นเราก็รังเกียจยังเหงื่อใครนี่เราก็รังเกียจ ความเบื่อหน่ายในความสกปรกของร่างกายเกิดขึ้นก็เกิดนิพพิทาญาณ ตัดกามราคะสิ้นไปว่าเราจะไปรักใครทำไมทุกคนสกปรกเหมือนกัน เห็นว่าร่างกายของคนทุกคนแม้แต่ร่างกายของเรามันสกปรกไอ้ความยินดีในร่างกายของคนอื่นมันก็ไม่มี นี่เวลาเขาจะบูชาความดีตามนึกถึงพระสงฆ์เขานึกถึงคุณธรรมแบบนี้นะ ต้องไปติดคุณธรรมที่เขาละ นี่เขาละได้กามราคะได้แล้วความรู้สึกในเพศไม่มี ต่อมาก็อาศัยเมตตาจิตที่ว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานี่เราจะไปโกรธเขาทำไม ไอ้คนที่ทำความชั่วความจริงไม่ได้ตั้งใจจะชั่วคิดว่ามันดีจะไม่ทำแต่ว่าทำเพราะหลงผิดจิตไม่มีเจตนาร้ายเลยให้เมตตาให้เราไม่โกรธมัน ละกามราคะกับปฏิฆะพร้อมนาจเมตตาบารมีเข้ามาท่วมทับแบบนี้ เห็นว่าร่างกายของเรามันไปไม่รอดจะไปโกรธเขาทำไมควบมันเข้าไปก็เป็นพระอนาคามี นี่เวลาที่เราจะบูชาพระอนาคามีก็ต้องบูชาแบบนี้ บูชาเห็นโทษของร่างกายร่างกายสกปรกความกำหนัดยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสไม่มีความหมาย ไอ้รูปของใครเสียงของใครมันจะพิเศษวิโสไม่เหม็นไม่เมีย จะนั่งโกรธนั่งคิดฆ่าฟันเขาเพื่อประโยชน์อะไรไม่เกิดประโยชน์มันมีแต่โทษมีแต่ความทุกข์ คนเราทุกคนต้องการดีที่ทำดีไม่ได้ก็เพราะความเข้าใจผิดเพราะอำนาจกิเลสตัณหาอุปาทานมันสอนไอ้ความชั่วมันสอนใจ เขายิ่งทำอย่างนั้นความโกรธมันก็ไม่เกิดให้อภัยแล้วคิดว่าไอ้เจ้านี่มันบ้าบ้าบอๆไม่ถือคนบ้าไม่ว่าคนเมาเป็นอนุหมดเรื่องกันไปความโกรธไม่มีอย่างนี้เป็นพระอนาคามี พระอนาคามีนี่ถ้าตายจากความเป็นมนุษย์แล้วไปเกิดเป็นเทวดาก็ดีเกิดเป็นพรหมก็ดีไม่ลง บำเพ็ญตนเป็นพระอรหันต์บนนั้นเลย อันนี้มาด้านอรหันต์นี่ของง่ายมันหนักอยู่แค่พระโสดาบันกับพระอนาคามีแต่ความจริงหนักจริงๆแค่พระโสดาบัน สำคัญถ้าเราขึ้นหัวหาดได้แหละคุณเอ้ยยกคนขึ้นบกอ่ะ อันนี้ตอนที่เป็นพระอนาคามีเราโหเบาตัววิ่งเลย เรียกว่าเราไปเกิดที่ไหนก็ตามไม่มีถอยหลังลงมาเป็นอรหันต์เลยแสดงว่าเก็บเล็กเก็บน้อยเท่านั้นเองจากอนาคามีเนี่ย ความจริงตั้งแต่พระโสดาสกิทาคานาคานี่อยู่ในเกณฑ์หนักแต่ว่าถ้าเป็นพระโสดาบันได้แล้วนะ ท่านบอกว่าควรนั่งในที่เดียวนั่นแหละให้เป็นอรหัตผลเลย แต่ว่าถ้าเป็นอรหันต์ไม่ได้ก็ทรงความสุขนั้นไว้ไม่ช้าก็จะได้อรหันต์ นี่ตอนนี้เป็นอนาคามีแล้วเราต้องปฏิบัติตามท่านแต่นี่ความเป็นอรหันต์นี่ของง่าย เคยเห็นว่ารูปฌานไม่ใช่ของใหญ่โตเกินไปเป็นเพียงพื้นฐานเพื่อเข้าถึงสมาธิและเป็นกำลังวิปัสสนาญาณ ไม่หลงว่ารูปฌานเป็นของวิเศษเพราะตอนนี้คนก็ไม่หลงอยู่แล้ว มานะเราไม่ถือตัวถือตนว่าเราเท่าเขาเราเลวกว่าเขาเราดีกว่าเขาเห็นว่าสัตว์และคนทั้งหมด เกิดมาได้เกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันหมด เมื่อทรงกายอยู่เต็มด้วยความทุกข์เหมือนกันไม่ถือตัวเลิก ไอ้เรื่องการถือตัว เราอาจจะเล่นกับหมาคุยกับหมาหยอกกับหมากับแมวแล้วก็ได้ใช่ไหม สบายสบายถือหมูหมาสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายเป็นพวกเดียวกับเรา เกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน นี่บรรดาพระอรหันต์เขาทำได้สบายๆนะ แล้วข้อสุดท้ายตัดความโง่คือฉันทะที่เขาเรียกอวิชชาเนี่ย ความพอใจในการเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหมซะ ไม่มี ไม่ต้องการ ราคะเห็นว่าโลกมนุษย์ก็ดีเทวโลกพรหมโลกก็ดีสวยสดงดงามไม่มี โลกทั้งสามนี้เราไม่พึงปรารถนา เราต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพานแล้วก็มีอารมณ์สบาย แม้แต่ยังไม่ตายจิตก็ความสุขฉะนั้นเวลาที่เราจะบูชาพระสงฆ์ นึกถึงความดีของพระสงฆ์ ไม่จะไปนึกถึงตาลงนั้นหลวงปู่องค์นี้พระครูองค์นั้นเจ้าคุณองค์นี้สมเด็จองค์นั้นดังนี้ลงนรกหมด นี่หากว่าท่านทั้งหลายต้องการนึกถึงคุณความดีของพระสงฆ์ก็พิจารณาตามสังโยชน์สิบประการ สังโยชน์สิบประการมีที่ไหนในคู่มือปฏิบัติพระกรรมฐานมีครบแล้วเว้นนั่งอ่านก็แล้วกัน คือก็นั่งไล่เบี้ยมันทุกวัน แต่คุณตั้งใจแบบนั้นเนี่ยผมจะขีดวงไว้เลย อย่างเร็วที่สุดไม่เกินเจ็ดเดือน ถ้าคุณตั้งใจจริงๆนึกว่าเราตายแน่แก่แน่ป่วยแน่ เท่านี้เอง เวลาป่วยถือว่าเรื่องธรรมดาแต่ก็มันก็เจ็บเมื่อป่วยไม่ใช่อรหันต์ไม่เจ็บไม่ป่วยนี่เป็นพระโสดาบันเป็นธรรมดา วิจิกิจฉาเราไม่สงสัยในคำสอนพระพุทธเจ้าก็เราเชื่อเราเกิดแล้วจะตายพระพุทธเจ้าท่านว่าอย่างนั้นมันก็ไม่สงสัยไม่ต้องไปนั่งอะไรเบียบหรอก แล้วข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งเราถือพระนิพพานเป็นอารมณ์ ว่าตายจากชาตินี้แล้วไปนิพพานแน่ไม่กลับมามนุษย์แล้วก็พยายามรักษาศีลห้าบริสุทธิ์ถ้าเป็นฆราวาส ถ้าเป็นเณรรักษาศีลสิบให้บริสุทธิ์ถ้าเป็นพระระวังศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดให้บริสุทธิ์ แค่นี้ก็เป็นพระโสดาบันได้ผมไม่เห็นยากอ่าน อะไรเขาบอกเวลาว่าหมดแล้วนี่ผมก็จบกันพอดี